ไม่ไข่ไข่ฟันแตกฟันแตก
โอ้ แข็งเนี่ย
เว้ยเดี๋ยวฟันก็แตกสวัสดีครับทุกคนวันนี้ มีแมคคาเดเมียนะครับมาให้แม่ลองชิมเป็นครั้งแรกอันนี้คือแกไม่เคยกินเลยนะเนี่ยผมรีวิวไปผมกินผมเคยกินหลายรอบแล้วแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้มาให้แกชิมดูว่าแกจะรู้สึกอย่างไรนะครับ ครั้งแรกนะครับเดี๋ยวให้แม่ลองเปิดแล้วก็ปอกกินเองเลย อุ้ยเดี๋ยวระวังร่วง
เปิดฝาก็มีจัง
มันออกยากตัวนั้นนะแม่ต้องเอาอันใหม่ไม่งั้นแม่จะออก นี่ แม่เอาแหลมๆยัดเข้าไปในร่อง ยยื่นขึ้นมาดูดิ ทำเป็นโมโน <laughs> แล้วก็บิด บิด แม่ต้องบิดบิดน่ะเออ ลองชิมดู
มันออกยังไม่หมดแต่ว่า
ออกได้ไหมล่ะมันเปลือกมันหนามากมันแข็งมาก
โอ้ย
ไม่ได้หรอกแม่ต้องเอาอันใหม่แล้วทั้งนั้นน่ะ
มันออกไม่หมด
เอออันใหม่ บิดไม่เป็นไง เสียได้กินหมดเนาะ
ออกแล้วครึ่ง ก็จิ้มเอาใช่ไหมทีนี้
แม่ก็กินเลย
จิ้มเลยเออ
ลองชิมดู เป็นไง เป็นยังไง
มันมันมัน
แล้วมีกลิ่นอะไรไหม
มันนัวนัวหอมหอมหน่อย
หอมเพราะว่าเขาอบเนย
อืม
แล้วรสชาติเป็นไง นอกจากมันแล้ว
ก็หวาน
หวาน
หวานหอมเนยนี่แหละ
อืมโอเคไหม
อร่อย
อืม กินเม็ดเดียวแล้วก็พอเด้อ
เว้ย
<laughs>
ต้องกินอีกหน่อยว่าได้ไงก็ชิมแล้วอร่อยอยู่อร่อยอยู่
เอา ทำให้พ่อกินหน่อยดิ บิดให้พ่อใหญ่นี่กินหน่อย บิด
อืม
บิดบิดอย่างนี้แหละบิดเหมือนบิดกุญแจน่ะเออนั่นแหละมันยังออก
<laughs> มันมันออกนิดเดียว แน่นมาก
ไม่แม่ทำไม่เป็นไง
เหรอ
นั่นไม่ได้กินหรอก เสียบเข้าไปตรงลึกๆแล้วก็บิด มันง่ายมากเลย
ไม่จิ้มฟันบอก
ไม่เออได้แล้วได้แล้ว
เออได้แล้ว
อ่าคุณพ่อ
เอาให้พ่อชิมดู
กินดู
นี่บอกเป็นเม็ดนี่
พ่อก็ชิมครั้งแรก
ไม่เคยกิน
เอากินดู
โอ้น่าจะทำวอลแหวนสวย
เดี๋ยวจะติดใจ
<laughs>
เดี๋ยวจะติดใจ
อืมทำวอลแหวนน่าจะสวยอยู่
โอ้ย
รสชาติเป็นไง เม็ดเดียว
อร่อยไหม
เม็ดเดียวยังไม่รู้รส
โอ้ย ทำไมจะไม่รู้อันนี้กินยังรู้เลย
ให้แก
อร่อยไหมอร่อยไหม
อืมมันมันหวานหวานอยู่
อ่าเห็นไหม
ออกรสรส หวานนิดนิด
อืม
แต่ว่ามันอร่อยอยู่มัน
รสชาติมันหอมไหม
เดี๋ยวมันเข้มข้นมันโอเคอยู่
มี
เออลูกลูกนี้ปอกง่าย เขาทำให้ก่อนหรือยังไง
เขาเหมือนว่าเลื่อยผ่าไว้ก่อนอะ
เออแม่ก็ว่าอยู่
บากไว้ก่อน
มันไม่ออก เปลือกออกเนื้อไม่ออก
มันมันนะมันมันน่าจะเป็นผลไม้มากกว่าอย่างนี้
มันอยู่ในตระกูลธัญพืชพวก
แต่อันนี้มันมันมาผสมทำเอาเองมันบอก
แมคคาเดเมียลูกเขียวๆ แล้วพอแก่ข้างในก็คือเอาเมล็ดมันออกมาก็คือเหลือแค่นี้ อยู่ในตระอยู่ในตระกูลถั่ว
อันนี้มันเป็นเม็ดเป็นจริงบ่
เม็ดจริงๆ แข็งอย่างกะกะลา เอาแม่ไหนว่าจะให้พ่ออีก <laughs> กินคนเดียว
เอา
เอาเอามือจิ้มมาดิมันเปลือกเลยเหรอไม่เปลือกเลย
อันอันนี้มัน จิ้มเอาใหม่เอาเองเอามีดจิ้มเอา
อืม
มันออกไม่ดี
ไม่ไข่ไข่ฟันแตกฟันแตก
โอ้ แข็งเนี่ย
เว้ยเดี๋ยวฟันก็แตก
โอ้
มันแข็งเหมือนกับกะลามะพร้าวนี่
เออแปลกว่ะ
นั่นไม่หามั่วซั่ว
เอามันแข็งกว่าคิดว่ามันไม่แข็งเนี่ยมันก็ต้มแล้ว
มันไม่ได้ชมเขาอบโอ้ย
ลองดูอันนี้น่าจะออกเยอะนะซ้าย เออออกง่ายแล้วรู้แล้ว
เออส่งมาให้พ่อไป
ไม่ออก
อันนี้มันไม่ค่อยสวย
อะไรวะเปลือกแข็งจังวะ
ลูกเล็กนิดเดียวไม่ใช่เสียเพราะอันนี้
เสียมากนั่นแม่ถ้าเสียไม่ต้องกิน
อืม
เริ่มสนุกแล้วเว้ยผู้เฒ่า
เม็ดมันเหมือนบักกอบักกอ
แต่เปลือกมันหนามากนะ
โอ้ทำไมเปลือกแข็งจังวะ
อืม
อึบ เออออกแล้ว
โอ้ยบอกเกิด
เอาคุณพ่ออ่ะ อันนี้
เดี๋ยว กินตัวนี้ต้องได้ก่อน
แบบนั้นคุณพ่อ
ไม่ไม่ไม่ดอกไม้จิ้มฟันก็งัดไม่ขึ้นหรอกเอาได้เฉย
เอาอีกไหม
เอาผู้เฒ่าเพิ่งเคยกินแมคคาเดเมียครั้งแรก <laughs> สนุกสนานเลยแล้วทีนี้นะ
เนี่ยชอบจะชอบนะเพราะว่ามันมัน
แต่ไม่ได้หรอกราคามันสูง
คอยคิดว่าลูกกอเว้ย
พ่อยิ่งชอบกินมันมัน
<laughs> ใช่
อะไรนี่ เปลือกมัน
เปลือกถ้าเป็นขาวๆข้างในนะ
เดี๋ยวปลูกจักสองเม็ดก็พอ
โอ้เปลือก
อร่อยมากเลยเนาะ
อืม
มันกินเพลินนะแบบเนี้ย
เอาทำไมเปลือกอันนี้มันหนาจังวะ
อืม อืม
ดูนะ อุ้ยเอาก็เอาเลื่อยผ่าบ่นี่
ใช่เขาเลื่อยบากนิดนึงไม่มันก็ทำยากบางทีเขาก็ใช้ค้อนทุบคุณ
เขาก็เก่งนะเขาเลื่อยคือเลื่อยได้แบบพอดีนะ
เออ
เขานำร่องมันก่อน ดูคุณแม่กินไปกี่เม็ดแล้วเนี่ย ดู เนี่ย <laughs> กะลามะพร้าว <laughs> แข็งมากนะทุกคน
เอาก็กัดเบิ้งนี่เป็นเป็นหน่วยบ่
เออให้พ่อให้พ่อไปทำให้พ่อไปเปิดได้ดูยกไปทั้งกล่องนั่นแหละยกไปทั้ง
เอาหน่วยเดียวหน่วยเดียวหน่วยเดียว
อ๋อ
เอามาลองดูก็พอดีกัดออกมันบ่ออก
ไม่อย่าไปกัดฟันจะแตกไม่เอา
บุ้ยว่า
อย่าไปทำ
มันจะเสีย
ทำไมมันแข็งกว่านี้วะ
เขาเขาไม่ให้ทำอย่าไปหาทำ
โอ้ยเอาเรื่อยให้
เฮ้ย อุ้ยน่ากลัวมาก
เขาเลื่อยไว้แล้ว
เออนี่ก็กัดเสียงดังโพ่เลยมั้งนี่
กลัวฟันแตกฮะอย่าหาทำอันนี้เป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะทุกคนอย่าทำอย่างนี้อันตราย
ต้องทำแบบนี้
ฟันยิ่ง ร่อยหรอนั่นอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนั่น
โอ้ย
ต้องแคะแบบนี้มีที่แคะอยู่
ฟันก่อยแข็งจน
ฟันมันทุกคนก็แข็งหมดอยู่แล้วเพราะมันคือส่วนที่แข็งที่สุดในร่างกาย นู่นคุณแม่สบายใจเพราะว่า กินรู้วิธีการกินแล้ว
โอ้บ่เคยเห็นก็เลื่อยเปลือกอันนี้ก่อนบ่
จักหน่อยก็เบิดแล้วนี่นี่นี่
เพิ่งจะเห็นครั้งแรกว่าต้องต้องเลื่อยมาผ่าก่อนได้กิน
พอแล้ว
คุณแม่บอกว่าเอาไปเก็บได้แล้วกลัวมันหมด <laughs> กินเพลิน
โอ้ยลูกนี้งัดไม่ออกเลย งัดไม่ออก กินกินยากแต่ว่า กินอร่อย
สมัยก่อนน่ะถ้าเขาไม่มีแบบนี้ให้ก็คือต้องใช้ค้อนทุบ ตอนสมัยก่อนไปซื้ออยู่ที่ภาคเหนือน่ะ
ปึ๊บเอออันนี้ได้ นี่ออกมาละ กินไอ้เม็ดนี้ก็พอ
ดูหน้าตาของคนมีความสุขในการกิน แมคคาเดเมีย อ่าถ้าบอกว่าเป็นคะแนนให้กี่คะแนนเต็มสิบ
ให้เก้า
ให้เก้าขาดทำไมขาดหนึ่งคะแนน
ก็เผื่อ
กิกินยาก
ถ้าไม่ไม่
คือมันแกะยาก
ไม่เลื่อย
<laughs>
แต่ว่ามันมีบางเม็ดมันก็เสียก็เลยเอาออกหักออกคะแนนหนึ่ง
อืมแต่ว่าสรุปโดยรวมก็ถือว่าผ่านเนาะ
จ้ะ
โอเคเพราะเพิ่งกินครั้งแรกด้วย โอเคครับ <laughs> ถือว่า ผู้เฒ่าชอบอยู่นี่
อืมอร่อยอยู่
เห็นไหม อร่อย
ข้อยคิดว่าจะให้ ให้ก็ให้เก้าคะแนนเนี่ยเพราะว่าข่อย ข่อยก็พันไปกัดบ่ออกต้องทุบออกเลย
อืม
ก็เลยหักออกคะแนนหนึ่ง
แข็ง เออ
โอเค
คะแนน คะแนนความกินลำบาก แต่ว่ารสชาติข้างในดีมาก
อืม
มันหอมหวาน
โอเคครับบ๊ายบายหน่อยแล้ว
บ๊ายบาย
ดูเลยเต็มมือเลยเนี่ย คุณ
<laughs> กินสองคน
<laughs> คนเดียว
อ๋อใช่เหรอไม่น่าจะมากขนาดนี้
<laughs> อร่อย
<laughs>